โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ สวัสดีอ่ะกันหนกทืนที่อะไรสวัสดีหมดอะชาวไซยาอะไรเงี้ย วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ 4 King Fantasy นะครับทุกคน อยากโดนหน่อยเชี่ยอยากโดนหน่อยอยากโดนบูอ่ะ เราแม่งอ่ะเอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งมาจริง แล้วปากหลามกูมาแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เออไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นหนุ่มหนุ่มกูเล่นไอ้เหี้ยใจเย็น
พร้อมกันนะพร้อมกันพร้อมหรือยังเตรียมตัวที่จะมา
เหี้ยแม่งเปิดจริงด้วย อุ้ย
ห่วย
ไอ้เหี้ยกูโดนเลยเฉย แม่งโง่แม่งโง่แม่งโง่ ชุบเลยดีชุบเลยดีชุบเลยดีไอ้หนู
แม่ง
สวยสวยกูอยู่ที่ โอเคครับทุกคนผมก็ได้จืดจากความตายแล้วนะเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งเอากูจริงไอ้เหี้ยไปก่อนแล้วกันเจอกันไม่ใช่ต้องการ เหี้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
กูโดนทีเดียวล่วงเลยไอ้เหี้ย
รออะไรอ่ะ
มาบุกเขาอย่างดีตายเองไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย กีกูไปกันหนกละกูมาบูดีกว่าเกอเกอเกลือ ไอ้เหี้ยเอ้ยมันทำอะไรกันอ่ะ โห เหี้ยแล้วมีตัว เดี๋ยวกูเอง
แม่งหกคนนะ
เดี๋ยวกูเองแค่นั้นแน่ กูคนเดียวเสี่ยวทั้งซอย โห เหี้ยรถเหี้ยอะไรอ่ะเอาป้าเฮ้ยมึงเอาป้าเหี้ยอยากโดนว่ะอยากโดนอ่ะ เอ้ยอยากโดนบูเปิดนี่ต้องทำไงครับเนี่ย อยากโดนบูเปิดนี่ต้องทำไงเนี่ย
การถามคนหลังเนี่ยโดนเป็นไงอะ
ไอ้เหี้ยมันไม่กล้าปูไอ้เชี่ยนี่มันไม่กล้าปูกูบอกเลย ขออนุญาตแอคนิดนึง มันหนีไปแล้วว่ะไอ้เชี่ยมันไม่ยอมมา โอ้ยเหี้ยแม่งกูนึกว่าจานดาวเทียม ซ้อนแสงชิบหายเลย ไปไหนกันแล้วน่ะไอ้เหี้ย ได้แค่นี้เล่นลิ้นเหรอ มามึงโดน อะไรสัตว์มึงหลุดเหรอ มึงหลุดเหรอ มึงหลุดเหรอ
พร้อมกันหรือพร้อมหรือพร้อมหรือยังเตรียมตัวที่จะมันที่จะเต้นกันหรือยังล่ะเอาเลยมาเลยมาลุยกันเลยดีไหมก็ไม่ต้องรอให้เมื่อยก็ไม่ต้องรอกันต่อไปมาเช็คพลังกันดูแล้วนะฟิตแค่ไหนเราจะมันแค่ไหนเชียวพร้อมจะเต้นในแค่ไหนเชียวเราจะท้าให้คุณชายไปโยกมาย้ายลองดูไม่ฟิตหรือถ้าไม่ไหวมันคงจะไม่เข้าที่พร้อมนะไม่ต้องรอลูกเซมาโยกกันเซมาเต้นกันหน่อยเซมาเลยเซมาสิมาเซไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาลังเลเต้นให้ไม่ก็จุกกระจายยกไปถึงมือลงทะเล
จอกไอ้เหี้ยจอก
ได้ฟังทางนี้บางเรื่องที่ไม่เข้าที่ก็หยุด
เอาไว้แล้วไม่มีวันหายไป ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงแต่ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนใจ เพราะหัวใจฉันนั้นมันมีแค่เธอ คำสัญญาของฉันจะไม่มีวันเลือนลาง จะอยู่และคู่กับเธอให้เหมือนอย่างเดือนคู่ดาว และขอให้เธอมี